ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตการต่อสู้ของลูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะบทประพันธ์ของฐิดาพรรณ์ พงศ์วรทิตสกุล กลางดงไฮโซ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟังกลางดงไฮโซ
อ้าวปลื้มมานี่หน่อยลูก
มีอะไรครับคุณแม่
ไปพัทยากับแม่แล้วก็คุณหญิงป้าหน่อยสิ
อืมแต่ว่าปลื้มไม่ค่อยสบายนะครับคุณแม่
อ้าวเป็นอะไรอีกล่ะ
ปวดหัวครับปวดหัวมากเลย ขอตัวไปกินยาก่อนนะครับและขอเข้านอนด้วยครับ
อ่ะไปซะละ โถจะขอให้ขับรถให้แม่หน่อยก็ไม่ได้
ให้นายชัยขับก็แล้วกัน
ค่ะงั้นเตรียมตัวเลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวจะไม่ทัน
เข้ามาเลยค่ะคุณฟ้า คุณหญิงกับคุณนายน่ะออกไปแล้ว
นางดาวล่ะ
อยู่ข้างบนค่ะ
แล้วนี่ปลื้มล่ะ
มาแล้วตามสีมา
อ้าวมากันแล้วเหรอ
มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง
ได้ยามาไหม
เอามา แล้วจะจัดการยังไงล่ะ
ก็ให้พี่สีนี่แหละไปจัดการ พี่สี เอายาไปใส่ในน้ำดื่มอะไรก็ได้นะ และเอาไปให้ดาวกิน
ได้
แล้วผมจะจัดการต่อเอง
แล้วใครจะถ่ายคลิป
อ้าว คุณฟ้าจะถ่ายไหมล่ะ
บ้า ฉันจะเข้าไปดูนายเล่นหนังเอกได้ยังไง
<laughs> ถ้างั้นผมถ่ายเองก็ได้เล่นเองถ่ายเองไม่มีปัญหา
งั้นก็รีบไปจัดการสิ
ได้เลย
อ่าใส่ยาในน้ำส้มนี่แหละ
ทำไมใส่สองแก้วล่ะพี่สี ผมไม่จำเป็นต้องกินด้วยนะ
คุณปลื้ม สีน่ะมีแผนการเด็ด
แผนยังไง
คุณปลื้มอยากได้ดาวลอยใช่ไหม
ใช่ ผมรักของผมมานานแล้วนะ พี่กล้ามาแย่งผมไป แล้ววันนี้แหละ ผมจะแย่งพี่กล้าบ้าง
นอกจากจะได้ดาวลอยแล้ว คุณกล้ายังอยากได้เงินด้วยมา
เอาอยากสิถามทำไม
ก็เงินจากคุณฟ้าไง
เราก็ได้อยู่แล้วนี่
พี่สีหมายถึงว่า เราจะได้มากกว่านี้ แล้วก็ได้เรื่อยๆ
หืมหืม พี่ศรีหมายความว่ายังไงเนี่ยผมงงแล้ว
คืองี้นะ นี่นี่ น้ำส้มสองแก้วเนี่ย พี่ศรีจะให้ดาวลอยกับคุณฟ้าและคนละแก้ว
เฮ้ยให้คุณฟ้าด้วยเหรอให้ทำไม
โอ้โหคุณปลื้มคุณได้ตัวดาวลอยเพื่อความสะใจ แต่ถ้าได้ตัวคุณฟ้าด้วยเนี่ย คุณจะได้เงิน พอเข้าใจไหม
ได้ตัวฟ้า
ใช่ ได้ตัวคุณฟ้า แล้วเราจะได้ กด เอ ที เอ็ม เอาเงินมาใช้ได้ตลอดไง
อืมผมเข้าใจแล้ว <laughs> งั้นตกลงเลยพี่ศรีจัดการได้ วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านด้วย ผมจัดการได้อยู่แล้วเรื่องแบบนี้สบายมาก
คุณฟ้า คุณรู้จักนางมารสีน้อยไปซะละ นางสีนะมันเคยคุมซ่อง เคยจัดการกับผู้หญิงมานับสิบนับร้อย ถึงคราวดวงตก ต้องมาเป็นขี้ข้าบ้านผู้ดี แต่นับจากวันนี้ นางสีจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง โดยมีคุณฟ้าและนางดาวนี่แหละ เป็นตัวทำเงินทองให้
พี่สีเป็นไงบ้าง
นี่นี่ สีจะเอาน้ำส้มขึ้นไปให้นางดาวแล้วแหละค่ะ แต่แวบเอามาให้คุณฟ้าทานสักแก้วหนึ่งก่อน
ขอบใจ
เนี่ยสีคั้นเองเลยนะคะวันนี้ ส้มน้ำหวานมากเลย คุณฟ้ารีบทานนะคะเดี๋ยวมันจะไม่หวานทิ้งไว้นานนะมันจะขม เนี่ยก็จะรีบไปให้นางดาวเหมือนกัน
งั้นก็รีบไปสิฉันขี้เกียจมานั่งหลบอยู่หลังบ้านนี่เต็มทนแล้ว
ค่ะ งั้นสีไปก่อนนะคะ
เข้ามาได้ค่ะ
พี่สีเองค่ะคุณดาว
วันนี้ ทำเสียงอ่อนเสียงหวานเชียว
เอ่อทำอะไรอยู่คะ
ถักผ้าพันคออยู่นะจ๊ะ
ถักให้คุณกล้าเหรอคะ
ว่าจะถักให้ทุกคนในบ้านด้วย ดาวกำลังเรียนถักผ้าพันคออยู่จ้ะ
อ๋อค่ะค่ะเอ่อคือ พี่สีทำน้ำส้มมาให้ทานนะคะ
นึกยังไงของเขา ขอบคุณค่ะพี่สี
เนี่ยพี่สีคั้นเองเลยนะคะ ทานสิคะ จะถูกใจไหมเอ่ย ฮะ
อืม อร่อยจ้ะ
งั้นทานให้หมดเลยสิคะ
จ้ะ
บ้าจริง โทรศัพท์ใครเข้ามาขัดคอกันเนี่ย
แม่แก้วเหรอจ๊ะ
นางแก้วนี่เอง
เออ ดาวขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ พี่ศรีมีอะไรก็ทำตามสบายเลย
มันไล่เราทางอ้อมนี่ว่า ทำยังไงดีล่ะ จะอยู่ดูผลงานก็คงไม่ได้แล้วนะ มันมองกะจะให้เราออกไป เออ ออกก็ได้วะ อีกสักพักหนึ่งค่อยมาดูผลงาน
ดาวอยู่กับใครอะลูก
พี่ศรีจ้ะแม่ เขาเอาน้ำส้มคั้นมาให้ดาวไม่รู้คิดยังไงอ่ะ ปกติไม่เห็นใจดีกับดาวอย่างนี้เลย
มันเอาน้ำส้มคั้นมาให้เหรอ
จ้ะ
แล้วดาวดื่มหรือยังอะลูก
เออก็จิบไปนิดนึงแล้วล่ะจ้ะ
ดาว หนูอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
ดาวอยู่ในห้องจ้ะแม่
แล้วมีใครอยู่บ้านบ้าง
คุณหญิงกับคุณนายปริยาไปพัทยานะจ๊ะ
แล้วดาวอยู่กับนางสีสองคนเหรอ
คุณปลื้มก็อยู่จ้ะแล้วก็เด็กทำงานบ้าน
งั้นแม่จะไปหานะ
จ้ะ
ดาวเอาน้ำส้มทิ้งไปเลยนะ
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะแม่
แม่น่ะไม่ไว้ใจพวกมัน
เออ คือ
ดาวดาวอยากกินอะไรที่มันเอามาให้นะ อยากกินก่อนที่แม่จะไปถึง
จ้ะแม่แก้ว
มันน่ะไม่น่าไว้ใจซะละ เดี๋ยวแม่จะชวนแม่ขวัญไปด้วย
หนึ่งดาวน่ะมันดื่มน้ำส้มหมดหรือยังนะ
ว่าไงพี่ศรี
ก็เอาขึ้นไปให้แล้ว
แล้วดาวกินหรือยังอะ
กำลังจะกิน พอดีมีโทรเข้ามาพี่สีก็เลยต้องออกมา
อ้าวแล้วมันยังไงอะดาวจะกินไหม
มันต้องกินสิโทรเสร็จแล้วมันต้องกิน
แล้วเมื่อไหร่แล้ว
ใจเย็นๆอีกสักพักหนึ่งพี่สีจะขึ้นไปดูเอง เราไปคอยด้านหลังก่อนไปแล้ว
อ้าวนั่น
เออ คุณฟ้าหลับไปแล้ว
คนนี้ไปก่อนแล้วไงดี
อืมก็จัดการคนนี้ก่อนสิ
เอางั้นเหรอ
รอช้าไม่ได้ ไม่รู้ฤทธิ์ยามันจะออกฤทธิ์นานเท่าไหร่ จัดการคนนี้ก่อนแล้วกันแล้วขึ้นไปหาดาวลอย
แล้วจะพาไปตรงไหนอะ
อืมเอ้ยไปห้องพี่สีแล้วกัน ตอนนี้นางแมวมันไปเดินเที่ยวห้างละก็ไม่มีใครเห็นเร็วๆก็เจอคุณปลื้ม
ได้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 
ขึ้นไปดูนางดาวก่อนดีกว่า คุณดาว คุณดาว ไม่มีเสียงตอบหรือว่ามันจะหลับไปละ เปิดประตูเข้าไปดูเลย คุณดาว เฮ้ยมันนอนอยู่บนเตียง ได้ผล มันกินน้ำส้มหมดแก้วเลย <laughs> ต้องรีบลงไปบอกคุณปลื้มให้รีบทำเวลาแล้วล่ะ
เอ็งว่านางมารสีน่ะมันจะคิดไม่ดีกับไอ้ดาวหรือว่านางแก้ว
ข้าก็อดคิดไม่ได้ นางมาลาสีนะมันร้ายกาจขนาดไหนพวกเราก็รู้กันอยู่ นางพิมพ์มาเป็นคุณโส ก็เพราะว่ามันหลอกว่าจะพามาทำงานที่กรุงเทพ และพอมาถึง มันวางยาเองใช่ไหมวะนางพิมพ์
เออ มันเอายาบ้าอะไรมาให้ข้ากินก็ไม่รู้ กินแล้วมันก็ทำให้ข้าอยาก อยากนอนกับใครสักคน แล้วข้าก็เสียตัวในวันนั้นแหละ
เออ เองน่ะมันไม่คิดจะขายตัวส่วนข้ากับนางแก้วอ่ะยอมมันตั้งแต่แรกเพราะคิดว่าอาชีพเนี้ยมันจะหาเงินได้พอจะส่งไปบ้านนอกได้ แต่พวกมันก็หักค่าแรงพวกเราซะแทบไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ มันอ้างว่าให้เงินล่วงหน้าพ่อแม่เราไปแล้วจะเท็จจริงยังไงก็ไม่รู้ เพราะพวกมันน่ะไม่ยอมให้เรากลับบ้านเลย
ก็นี่แหละข้าถึงหวั่นใจ กลัวว่านางมาลาสีมันจะวางยาไอ้ดาวเพราะมันทำดีกับไอ้ดาวจนผิดสังเกต
เฮ้ย ข้าชักกลัวแล้วสิ โจรถึงหรือยังวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยข้าก็เร่งเต็มที่แล้วนะโว้ย
คุณปลื้ม คุณปลื้ม
มาขัดจังหวะทำไม
ก็จะบอกว่าดาวลอยมันหลับไปแล้วนะให้รีบๆหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวออกไป
ใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะใกล้แล้ว
ไหนดาวอยู่ไหน
ก็อยู่บนห้องนั่นแหละ
แต่ว่าฉันขอเวลาหน่อยนะ
ขอเวลาอะไรเล่า
พักเครื่องหน่อยสิ นี่พี่ไปหาอะไรเย็นๆมาให้ดื่มหน่อยสิป่ะ อะไรก็ได้ เย็นๆสักแก้วหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่กับคนต่อไป
คุณปลื้ม
อย่ามามองเร่งๆแบบนี้สิฉันยังดื่มเบียร์ไม่หมดแก้วเลยอ่ะ
ชักช้าอยู่ได้ เดี๋ยวไก่มันก็ตื่นสลัก
อืมน้องฟ้ายังไม่ตื่นเลย <laughs> ยามันแรงน่าดูหลับเป็นตายเลยใช่ละ อ่ะหมดแก้วแล้วไม่เหลือติดสักหยดเห็นไหม
งั้นก็รีบขึ้นไปหายอดรักของคุณเถอะ
อืมได้เลย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยนั่นใครมาบีบแตร
คุณหญิงป้ากลับมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่อ่ะหากคุณหญิงกลับมาก็ใช้รีโมทประตูรั้วได้นี่
แล้วเอาไงดีล่ะพี่ศรี
เออพี่ศรีจะออกไปดูก่อนว่าใคร วิตายละ
ว่าไงพี่ศรี
รถของ พวกพวกแม่ของนางดาวนะแม่มันมา
ตายแล้ววะ แม่ดาวมาเหรอเนี่ยแล้วทำไงดีอะ
เออที่จริงนะคุณปลื้มหลบไปอยู่ในห้องพี่ศรีก่อนแล้วกันเออศรีจะไปหาทางไล่มันไปก่อน
ได้ได้ได้ ไปหาทางเขาเถอะไป
นั่นไง นางมารสีน่ะมันเดินนวยนาดออกมาแล้ว
โอ้ย ฉันไล่มันไปยังไงดีวะเนี่ย
โทรหาดาวก็ไม่รับสายซะด้วยอ่ะ
มาทำไม
มาหาลูก เปิดประตูหน่อยสิ
เปิดไม่ได้
ทำไมจะเปิดไม่ได้ฮะ
เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
เปิดหน่อยเถอะเจ๊เรามาหาลูกเรา
ก็บอกแล้วไงว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่
ไอ้ดาวมันเป็นเมียลูกเจ้าของบ้านฉันจะมาหาไอ้ดาวจะเปิดดีๆหรือว่าจะให้ใช้กำลัง
นี่พวกแก ถ้าหากว่าแกทำร้ายฉันแล้วก็ แจ้งตำรวจนะเว้ย
เออแจ้งได้เลยจะเปิดหรือไม่เปิดไม่งั้นขับรถพุ่งชนนะเว้ย
นี่พวกแก ถ้าเข้าของเขาเสียหายล่ะ
ฉันก็มีปัญญาจ่ายเท่าไหร่ก็เท่ากัน ขอให้เข้าไปหาลูกได้ก็เป็นพอใจละ เอาละนะฉันจะชนละ
เฮ้ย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 เออเออเออเปิดก็ได้วะเขาเปิดละ นี่ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ข้าจะขึ้นไปตามมาให้
แม่
เฮ้ย ก็ไหนว่ามันนอนหลับ แล้วทำไมมันตื่นเร็วนักล่ะ
ดาว
ต้องเรียกไปก่อนแล้วล่ะ
แม่นั่งก่อนสิ ดาวจะเอาน้ำมาให้นะจ๊ะ
ไม่ต้องหรอกดาวมานั่งคุยกันดีกว่า
จ้ะ
ดาวหน้าตาเหมือนเพิ่งตื่นนอนนะลูก
ดาวหลับไปพักหนึ่งนะจ๊ะแม่พิมพ์
นอนหลับกลางวันเหรอ ดาวไม่เคยนอนหลับกลางวันนี่ลูก
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่แก้ว จู่ๆมันก็ง่วงขึ้นมา ดาวก็เลยเอนตัวนอน กะจะพักสายตาแต่มันก็หลับไป มาตื่นก็ตอนได้ยินเสียงแตรรถเนี่ยแหละจ้ะ
ดาวกินน้ำส้มมาหรือเปล่า
ก็จิบไปหน่อยนึงแล้วพอคุยกับแม่แก้วดาวก็ไปเทหมดเลยจ้ะ
ไอ้ดาวมันง่วงเนี่ยเพราะจิบไปหน่อยนึงหรือเปล่าวะ
อืม มันก็มีความเป็นไปได้เว้ย จิบหนึ่งมันก็มึนได้เหมือนกัน
ดาวยังไงก็ระวังระวังคนคนนี้เอาไว้บ้างนะลูก หากเขาให้กินหรือว่าให้ดื่มอะไรก็อย่าไว้วางใจ
ทิ้งมันไปเลยไม่ต้องไปกินอะไรของมันทั้งนั้นเข้าใจไหมลูกฮะ
จ้ะแม่ขวัญ
เอาไงดีพี่ศรี
วันนี้จัดการกับดาวลอยไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณปลื้ม เออพวกแม่ของมันมา แล้วดาวลอยก็ไม่ได้หลับเหมือนคุณฟ้า
อ้าวแล้วมันยังไงกันเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฟ้า
รีบเข้าไปดูเลยคุณปลื้ม รีบปิดปากซะโวยวายอ่ะเดี๋ยวพวกแม่นางดาวมันได้ยิน
อ่ะได้
แกเข้ามาทำไม
อืมเบาเสียงหน่อยสิข้างนอกมีคนอยู่เยอะนะ แม่ของดาวลอยมากันเพียบเลย
ฮะ แล้ว แล้วนี่ฉันอยู่ที่ไหน
ห้องพี่สี
แล้วฉันเข้ามาอยู่ในห้องเขาได้ยังไง
ก็คือเออ
ฉันถามว่าฉันเข้ามาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง
ผมอุ้มคุณเข้ามา
อุ้มฉัน นี่ฉันฉันเป็นอะไร
ก็คุณหลับไปอ่ะ
ตายแล้ว เรา เราหลับ จริงสิ เราดื่มน้ำส้มอยู่ สักครู่ก็วูบไป แล้วตอนนี้ เราอยู่ในห้องคนใช้ แล้วเรา เรามีผ้าห่มคลุมร่าง เสื้อผ้าเราหลุดไปจากตัวเราได้ยังไง ให้ตายเถอะนี่เรา
น่าจะรู้ตัวแล้วสินะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
นี่
อืมใจเย็นๆนะคุณฟ้า
นายปลื้มนี่นาย
ผม
นายทำอะไรฉัน
อยากดูไหมว่าผมทำอะไรคุณ อืมอยากดูก็นี่ไง อยู่ในมือถือเนี่ย ดูสิ
ไอ้บ้าฉันไม่ดู แกแกทำกับฉันเหมือนที่ทำกับนางดาวงั้นเหรอ
ก็
แกทำแบบนี้ทำไม ฉันจะให้เงินแกแล้วนี่
ผม <laughs> คือผมอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณฟ้าตลอดไปนะสิ
แก ฉันไม่เอาคนอย่างแก
ใจเย็นๆผมไม่ต้องการเปิดเผยหรอกนะว่าผมกับคุณสัมพันธ์กันยังไง นี่ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ จะเป็นความลับระหว่างเราสองคนกันแล้วกันนะ
ไอ้คนเลวมันเลวทั้งคู่ นี่คิดจะแบล็กเมล์ฉันแน่ๆเจ็บใจนะเจ็บใจ เจ็บใจจริงๆ
ฟ้า
ป๋า
ฟ้า
เออ ป๋า กลับมาแล้วเหรอ
อืม อ้าวเป็นอะไรไปฮะ ร้องไห้ทำไม
ฟ้า ฟ้าปวดหัวค่ะป๋า
ไม่สบายกันเลย ป๋างงมากเลยนะ ทำไมหนูไม่ไปพัทยา ปล่อยให้ป๋าไปทานข้าวกับคุณหญิงเยาวเรศกับน้องสาว รอฟ้าอยู่ตั้งนาน โทรติดต่อก็ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจกลับมานี่แหละ
ฟ้า ฟ้าไม่สบายค่ะป๋า
อืม
แล้วโทรศัพท์ก็แบตหมดมั้งคะ ฟ้าปวดหัวก็เลยนอนหลับไปแล้วไม่ได้เช็คเครื่องโทรศัพท์เออ ฟ้าฟ้าขอโทษนะคะป๋า
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่สบายก็ไม่เป็นไร ป๋าก็รู้ว่าเป็นอะไรไปสิ ถึงไม่ตามไป ก็แค่ปวดหัวก็คงไม่เป็นอะไรมากนะ งั้นหนูก็พักผ่อนต่อแล้ว ป๋าจะไปแล้ว
นางดาว ฉันจะไม่ยอมแพ้แก ยิ่งฉันต้องเสียหายขนาดนี้ สาเหตุก็มาจากเรื่องแกนั่นแหละ ฉันจะต้องทำให้แกเสียหายมากกว่าฉัน เจ้าปลื้มนางสี ฉันจะปล่อยให้แกข่มขู่ฉันได้ไม่นานหรอกฉันจะต้องเอาคืน
พวกแม่นางเด็กนั่นมาที่นี่อีกแล้วเหรอ
ค่ะคุณนาย สีจะไม่ยอมให้เข้า บอกว่าคุณหญิงกับคุณนายไม่อยู่มันก็ไม่ยอมฟังค่ะ มันบอกว่าลูกมันน่ะเป็นเมียลูกชายเจ้าของบ้านมันจะเข้าให้ได้ สีก็ไม่อยากจะให้เข้ามาเพราะว่าพวกมันน่ะประวัติไม่ดีกลัวจะมาฉกอะไรในบ้านไปสีไม่ยอมค่ะมันก็เลยจะพุ่งรถเข้ามาชนประตูรั้วบ้านนะคะ
ตายแล้ว นี่กล้าทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
คุณพี่ขาพอกล้ากลับมาแล้วค่ะ
กล้ามานี่หน่อยสิ
เออคุณแม่ครับ กลับจากพัทยาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
กลับมาได้สักพักแล้ว นี่เธอรู้ไหมระหว่างที่แม่ไม่อยู่ แม่ของเมียเธอมาที่นี่ แม่สีเขายังไม่อยากให้เข้าเพราะแม่ไม่อยู่พวกนั้นจะขับรถพุ่งชนประตูเข้ามา ดูสิว่าพวกนี้น่ะเป็นอันธพาลขนาดไหน
แล้วทำไมพี่ศรีไม่ยอมให้พวกเขาเข้ามาล่ะครับ
แหมสีก็พยายามจะ
แม่สีเขาก็ทำตามที่แม่สั่งเอาเองแหละ ว่าถ้าหากแม่ไม่อยู่ห้ามใครเข้าออกจากบ้านเพราะแม่ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ก็น่าจะมีข้อยกเว้นกันบ้างนะครับ แม่ของดาวเขาจะมา ก็น่าจะให้เข้ามาได้ถ้าไม่ตั้งแง่กัน ก็จะไม่มีเรื่องอะไรหรอกครับ
ลุกไปเลยค่ะคุณพี่เข้าข้างเมียตลอด
เมื่อก่อนฉันไม่เคยวุ่นวายใจอย่างนี้ พอผู้หญิงคนนี้เข้ามาชีวิตฉันไม่เป็นสุข
แม่สีพวกมันมาทำไมกันล่ะ
มันก็คงจะอยากมาบ้านผู้ดีมั้งคะ คนพวกนี้น่ะ มันเคยเข้าบ้านผู้ดีที่ไหนบ้างล่ะคะ ถึงมันจะร่ำรวยขึ้นมาแล้วก็เถอะ แต่ที่บ้านที่มันอยู่น่ะ ก็ไม่ใช่บ้านผู้ดีอย่างของคุณหญิงนี่คะ มันคงจะอยากมาสัมผัสกลิ่นอายของผู้ดีเผื่อว่ากลิ่นผู้ดีอ่ะจะได้ติดพวกมันไปบ้างยังไงคะ
หมั่นไส้
จริงค่ะคุณพี่คนพวกนี้มันน่ารังเกียจด้วยแหม เราจะหาทางกำจัดพวกมันไปยังไงดีนะเนี่ย
คิดแล้วก็ปวดหัว
เอายาแก้ปวดหัวไหมคะสีจะไปเอามาให้ค่ะ
ไม่ต้องละไม่ต้องนี่ ฉันจะสั่งงานหน่อย พรุ่งนี้ฉันนัดกลุ่มเพื่อนฉันสามสี่คนมาทานเลี้ยง เธอช่วยคิดเมนูดีๆมาหน่อยนะ
เออสีจะให้เมียคุณกล้ามาช่วยด้วยนะคะ
ใช้ไปเลยไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะคุณหญิงพรุ่งนี้สีจะให้เมียคุณกล้ากลายเป็นนางแจ๋วเลยนะคะ
พูดถึงงานพรุ่งนี้แล้วนึกถึงงานวันนี้นะคะคุณพี่หนูฟ้านัดให้เราไปพัทยาว่าจะจัดเลี้ยงวันเกิดแล้วทำไมถึงไม่ไป
ก็มาอยู่บ้านนี้ไงคะคุณนายขา แล้วก็ได้กลายมาเป็นสะใภ้แบบไม่ตั้งใจของคุณนายด้วยล่ะ
นั่นสิ ทำให้ฉันต้องนั่งรถจนเมื่อยก้นไปถึงพัทยา
เราโทรไปหาดีไหมคะ
ก็ลองดูสิ อ้าว ว่าจะโทรไป ก็โทรเข้ามาพอดี ว่าไงจ๊ะหนูฟ้า ให้ป้าไปรอ อะไรนะ ไม่สบายเหรอลูก ปวดหัวจีเลยเอองั้นก็ไม่เป็นไรนะ จ้ะจ้ะป้าเข้าใจ จะนัดเลี้ยงใหม่นะ ไม่เป็นไร งั้นพรุ่งนี้มาบ้านป้าไหมล่ะ ป้าจะเลี้ยงเพื่อนๆ ไหนนะ จะเอาอาหารจากภัตตาคารมาให้เหรอ โหไม่ต้องหรอก ป้าจัดการเอง ให้แม่สีกับลูกสะใภ้ช่วยกันทำไง
บอกไปเลยค่ะคุณพี่ว่าเราจะให้เมียพ่อกล้าเป็นนางแจ๋วสะใจดีค่ะ
อ้าว ตกลงจะมาเหรอ อ่ะจ้ะจ้ะ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะหนูฟ้า
คุณพี่หนูฟ้ามาแล้วค่ะ
ทำไมวันนี้มาแต่เช้านะ
น้องว่าแกอาจจะรู้สึกผิดเรื่องเมื่อวานนี้มั้งคะเลยรีบมาขอโทษนะคะ
ก็อาจจะจริง
คุณพี่พ่อกล้าจะไปทำงานแล้วล่ะค่ะลงมาจากชั้นบนแล้ว นั่นเมียตามประกบลงมาด้วยค่ะ
แหม หนูฟ้ามาเห็นแบบนี้จะคิดยังไง
น้ำตาตกในสิคะคุณพี่
ผมจะไปทำงานแล้วครับคุณแม่
จ้า
คุณหญิงป้าสวัสดีค่ะ
คุณฟ้า
ฟ้ามาทำไม และนี่ดาวจะคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มองหน้าดาว กลัวดาวจะคิดอะไรเหรอคะ ดาวไม่คิดอะไรหรอกค่ะไม่ต้องกลัว
สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีจ้า
พี่กล้าจะไปทำงานแล้วเหรอคะ
เออครับครับ
วันนี้คุณหญิงป้ามีงานเลี้ยงฟ้าว่าจะมาช่วยงานนะคะ
หนูฟ้าจะมาช่วยอะไร
ฟ้าจะมาเป็นแจ๋วไงคะ
มาไม้ไหนวะเนี่ย
คุณแม่จะจัดงานอะไรครับ
แม่เห็นว่าตอนนี้ที่ภาคใต้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม แม่ก็เลยอยากจะจัดงานเพื่อหารายได้ช่วยเหลือคนใต้ก็เลยจะชวนพวกพ้องน้องพี่ทั้งหลายมาระดมความคิดกันที่นี่น่ะ
อ๋อ
แม่เชิญคุณหญิงโสภีมาด้วยนะ
เหรอครับ ท่านผู้ฟังที่รักกลางดงไฮโซจะบทประพันธ์ของฐิดาพรรณ์ พงศ์วรทิตสกุลจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาชนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามกลางดงไฮโซในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ